เออเี่ยโอ้อเซียนไอยนต้อนนี่แมนรียวากนเ้านัเียนยผู้เดียวผูเดีก็เนยผู้เดียวนี่กับผู้เดลูกเพชรว่าไเพชรไอเซียนจะไปทำไม่มาจังนี่เียว เจ้าหที่ไอ้น่มื่อนี้ไอคิดาสินนิน้ำเจ้าเสดนับตะเต้ไอบัวตาเต้ไอบัวเป็นเจ้าคิดอบกี้เนับตต้ไอบวชเจ้าลุกจักหันจําเพเงผคู่มือนั่นจิตใจของไอคเะแม่นักจิเห็นตาน้องเด็จพวกเราถึงใจเียวแท่จเคียว

เขียวนันเอมีคามบงทางนั้นสีใตต่อให้น้ำหูก้มตุ้งดฟังเอาไว้เป็นแนวไอ้ทำข้าคิดอยู่บ่มองนนยังจำไดอยู่บ่จำได้บบเหี้ได้อยู่น และเขียวว่านั้เอ๋ยหรือว่านั้นบอกดพ่อสมบูแม่นาทุนหัวนีแเลยกันคิดกันค้เขียวว่านั้เอ๋ยไอ้เคยน้องเป็นจูเป็นนิจอยู่วัานวันต้นนั่นเ้ยอ้ยกันึงน้ำหมดและนั้นเคยไปะวันี้เล หลงจังฮ ok so, ah. ันน้จังเห็นบ่ไมีมือซีเป็นบาอ้ยังจำน้องหอเจอใดได้เขาดำแม่บ่ด้ย้ออีได้เที่ยวลานัเอ้ยสายตานัมันซาซึ่งดึงใจพี่อยู่ทงนั้นนี่แล้ มันดีี่อเียแม่ีดีลเขียวนเอลคืนอยู่ไปบ่มีหนหหน้าอวหึนอสยสใจนี่อีีูบาบอกค่ะ